เรื่องซุปของป้าแดง สถานที่โรงพยาบาลชนบทในหุบเขาห่างไกล เสียงเปิดประตูห้องที่มืดสลัวทำให้แก้มสะดุ้งขึ้นจากการนั่งพักในห้องพยาบาลเล็กๆ ที่เงียบสงัดเธอหันไปมองแล้วเห็นหมอประเวศยืนอยู่ตรงประตูร่างสูงใหญ่ของเขาก้มลงไปมองแฟ้มข้อมูลในมือ แก้มครับนี่คือแฟ้มข้อมูลของผู้ป่วยที่มาที่นี่คุณจะเป็นคนดูแลพวกเขาทั้งหมดในช่วงเย็น หมอประเวศพูดด้วยเสียงแหบพร่าของชายสูงวัย ทุกคนที่มาที่นี่จะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด และซุปจากครัวของป้าแดงนั้นสำคัญมากหากพวกเขากินมันสภาพร่างกายจะฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว แก้มรับแฟ้มมาแล้วมองลงไปในนั้นตาเธอเหลือบไปที่รายชื่อคนไข้แต่บางชื่อที่เห็นทำให้หัวใจเธอเต้นแรงผู้ป่วยบางคนไม่มีวันออกจากโรงพยาบาลนี้เลยทำไม เธอถามตัวเองและพยายามข่มความสงสัยที่ก่อตัวขึ้นในใจ ไม่ต้องคิดมากแค่ทำตามหน้าที่แก้มพูดกับตัวเอง พร้อมกับเดินไปที่ครัวตามที่หมอประเวศบอก ครัวของโรงพยาบาลมีขนาดเล็ก แต่เต็มไปด้วยเครื่องใช้ที่ดูเรียบร้อย และสะอาดพนักงานในครัวกำลังยุ่งอยู่กับการเตรียมอาหารเช้า เมื่อแก้มเดินเข้าไปในครัวเธอพบป้าแดงยืนอยู่ข้างหม้อใหญ่ที่เต็มไปด้วยซุป ซุปของป้าแดงนะคะรับรองว่าถ้าได้ลองชิมไม่มีใครไม่ชอบ ป้าแดงยิ้มให้แก้มแล้วช้อนซุปขึ้นมาเสิร์ฟให้ แก้มมองลงไปในหม้ออย่างระมัดระวังเนื้อสัตว์บางชนิดลอยอยู่ในน้ำซุปที่มีสีขาวขุ่นมันดูแปลกประหลาดกว่าซุปทั่วไปบางครั้งเนื้อบางอย่างมีรูปร่างที่ผิดปกติ หรือเหมือนกับว่าเป็นส่วนผสมที่แปลกประหลาดเกินกว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ปกติ ป้าเนื้อนี่คืออะไร แก้มถามด้วยความสงสัย ป้าแดงยิ้มอย่างอ่อนโยน เนื้อสัตว์ธรรมดาค่ะทำมาจากส่วนที่เหลือจากคนไข้ที่ฟื้นตัวเร็วๆนั่นแหละค่ะป้าแดงยิ้มอย่างใจดี แต่คำตอบนั้นกลับทำให้แก้มรู้สึกแปลกประหลาดมากขึ้น ส่วนที่เหลือ แก้มพูดเบาๆอย่างไม่แน่ใจ หลังจากได้รับคำตอบจากป้าแดงแล้วแก้มไม่สามารถข่มความสงสัยได้เธอเริ่มสืบหาข้อมูลในแฟ้มรายชื่อผู้ป่วย และพบว่ามีบางชื่อที่ไม่เคยออกจากโรงพยาบาลเลยคนไข้บางคนมีอาการป่วยที่ไม่ร้ายแรงแต่กลับอยู่ในโรงพยาบาลมาหลายเดือนบางคน ก็แค่หายไปจากรายการไม่มีใครพูดถึงพวกเขาอีก วันหนึ่งแก้มตัดสินใจที่จะสำรวจห้องเก็บของหลังโรงพยาบาล ซึ่งเป็นที่ที่เธอเคยได้ยินมาว่ามีสิ่งที่ไม่ค่อยมีคนรู้เกี่ยวกับที่นี่เธอเดินไปตามทางเดินแคบๆที่เต็มไปด้วยความมืดมองหากุญแจที่ใช้เปิดประตูห้องเก็บของ ในที่สุดเธอก็พบห้องเก็บของที่ถูกล็อกไว้ด้วยกุญแจใหญ่ เธอลองใช้กุญแจที่เจอจากห้องเก็บเครื่องมือแล้ว เปิดประตูเข้าไปข้างในเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นที่แทรกซึมออกมา เมื่อเข้าไปในห้องที่มืดเธอพบกับสิ่งที่ทำให้ขนลุก ภายในห้องเก็บของมีขวดโหลหลายใบที่เต็มไปด้วยชิ้นส่วนของร่างกายมนุษย์ เหมือนกับว่าใครบางคนกำลังเก็บรักษาอวัยวะทั้งหมดไว้ และมีรายการชื่อของผู้ป่วยที่หายไปในนั้น แก้มอ้าปากค้างมองไปที่ชิ้นส่วนของร่างกายที่ถูกเก็บไว้ในขวดโหลแล้วรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงมา ความจริงที่เธอค้นพบคือซุปที่ป้าแดงทำให้คนไข้นั้นมีส่วนประกอบที่มาจากร่างกายของผู้ป่วยที่หายไป หลังจากที่ค้นพบความจริงแก้มกลับมาหมายที่จะบอกกับหมอประเวศแต่เมื่อเธอพยายามที่จะถามคำถามเกี่ยวกับรายชื่อผู้ป่วยที่หายไปหมอประเวศกลับทำท่าทางเงียบขรึมและไม่ยอมให้เธอพูดถึงเรื่องนี้การช่วยเหลือคนไข้ต้องมีความสละสลวยแต่ก็ไม่ทุกอย่างที่คุณเห็นในที่นี้จะเป็นไปตามกฎธรรมชาติหมอประเวศกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความลึกลับบางครั้งเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำเพื่อชีวิตที่ดีขึ้น แก้มถูกปิดปากเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถเปิดเผยความจริงนี้ได้เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องของซุปธรรมดาแต่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่เธอรู้แน่ๆคือซุปที่หอมหวานนั้นไม่ได้มาจากเนื้อสัตว์ธรรมดาอย่างที่เธอคิดแก้มเดินออกจากห้องของหมอประเวศด้วยหัวใจที่ยังคงสับสนแม้จะรู้ถึงความจริงที่มืดมนแต่สิ่งหนึ่งที่เธอไม่เคยลืมคือกลิ่นของซุปที่มันหอมเกินไปจนเกือบจะขยะแขยงความลับที่ไม่สามารถเผยออกไปได้จริงๆคือผู้ป่วยบางคนไม่ได้หายจากการรักษาแต่พวกเขาถูกนำมาเป็นส่วนหนึ่งของซุปแก้ไม่สามารถอยู่ที่นี่ต่อไปได้เธอเริ่มตัดสินใจว่าเธอจะต้องหลบหนีจากโรงพยาบาลแห่งนี้ก่อนที่ซุปถัดไปจะเป็นของเธอเอง